สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า กินกับพลอยจ้า มื้อนี้มาพ้อกันกับพลอยกับแนทอีกแล้วจ้าพี่น้องคะมื้อนี้พลอยจะพามากินส้มปลาจ่อมจ้าส้มปลาจ่อมส้มปลาน้อยบอกแนท
ครับ
จ้าพี่น้องคะใส่มาปรุงก่อนนี่เครื่องปรุงก็จะมีพริกบักเขือคืนพริกบักเขือคืนแล้วก็
อืม หอมแดงกระเทียม
หอมแดงกระเทียมจ้าพี่น้องคะแล้วก็ข่าจ้ะแม่นข่าบ่
ใส่ข่า
นี่เด้
อืม
ตะไคร้
ใส่ข่าเอา
ตะไคร้เอาไหมไหมไหมจะมีตะไคร้จ้าพี่น้องคะ
ครับผม
แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อยค่ะพริกจักหน่อยเนาะอ่ะพี่แนทคนเลย
อื ม
คนเลยค่ะ
เนี่ยเอาช้อนมาที่ละ
พริกจักหน่อยเหรอคะพี่น้องค่ะอืมอ่ะ
คนให้เขาก็ได้บ่
จ้ะคนให้เข้ากันเลย
อ๋อ
เฮ็ดเป็นยำไปเลยค่ะอืม
โอเค
จ้ะแซ่บๆกันเด้อจ้ามื้อนี้ผักเราก็จะมีมะระขี้นกค่ะมะระขี้นก กับข้าวเหนียว กับพริกลูกโดดเด้อค่ะพี่น้องค่ะพริกลูกโดดของเรา
อืมอืมเป็นแต่แซ่บนะครับ
อยากแต่โดนแล้วจ้ะพี่น้องจ้าคิดอยากแต่โดนแล้วไหนเคยกินปะ
บ่
อืม
อืม
อีหลีติบ่เคยกินอีหลีติ
อืมมันเข้มนัวๆนะครับอืม
สมพอดีปะอืมบ่สมคักเลยจ้ะพี่น้องค่ะ
อืม
อืม
ซุปปลาจ่อมมาดิ
ส้มปลาจ่อมส้มปลาน้อย
อืมเพิ่นเอาปลาหน่อยมาเฮ็ด
ปลาหยังปลาขาวน้อยบ่ปลาหยัง
ไม่รู้
อาหารอีสานเนาะค่ะพี่น้องค่ะอืม
เขานะ
หืม
เขา
อืม กินกับข้าว ข้าวเหนียวข้าวสวยจ้ะ
อืมแซ่บแซ่บ
อืม ลูกโดดจ้ะพี่น้องค่ะ
แซ่บๆเหมือนกันนะครับผม
อืม มะระขี้นกบ่ขมปานใดเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ บ่ขมเท่าทุกมื้อ
เหรอ
ใช่ หรือ หรือว่ามันหน่วยน้อย กับกระเทียม
หอมแดง
เอา <laughs>
บ่หยังสู้ต่อไป
อืม
เดี๋ยวอาจารย์ไปเสมอ
อืม เติมมาจังเลย
อืม
อ่อนจังคะ
เออมันผมก็เติมฟังเดียว
เอา
มันดิ
กินอยู่แต่
กินบ่เผ็ด
มันเข้ากันบ่
ไม่รู้แต่มันบ่เผ็ดอยากกินที่เผ็ด
มีปลาจ่อมแล้วก็มีกุ้งจ่อมเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
นี่เนี่ย
ไม่ บ่ได้ บ่ได้ใส่มานำ
อ๋อ
อืม พี่น้องมากินข้าวนำกันนะจ้า อืม เห็นเฮ็ดแก้วกินกับบักม่วงแล้วแซ่บเนาะ แม่นอันนี้บ่ที่เขาเจ้าเอามาเฮ็ด
อันเนี้ย อืม ข่อยบ่รู้เรื่องเลยอันนี้อืม
ตัว บ่ส้มคักเด้อจ้าพี่น้องค่ะ
อืม บักแกยังก่อนเนี่ย
คือคืน
อืมอืมอืม
อืม
มันขมขื่นสิ
คันบ่กินในมันก็บ่มันก็บ่คืน
อืม
อืม พริกลูกโดด อืม แซ่บบ่
เค็มๆนัวๆ
เจ้
อืม
บ่ส้มติ
ส้มส้มนำหลังบ่ได้ส้มหลาย มันสิบ่คือปลาแดกบ่แม่นบ่คือบ่
อืมบ่คือ
บ่อ๋อ
ปลาแดกก็เค็ม
เหรอปลาแดกเค็มอย่างเค็มอย่างเดียว แต่บ่เคยกินปลาแดกดิบๆอยู่เที่ย อืม
คันเอาไปทอดมันสิเหลือแต่ก้างบ่ค่ะพี่น้องค่ะ
น่าสิแม่นอืม
แม่นบ่ อืม หาใช่เฮ็ดหยังบ่พริกบ่กิน
อ๋อจำกันอยู่เลย
ใส่ข้าวคำใหญ่ๆยังบ่เค็ม
อืม ว่ามันเข้มมันเข้มแซ่บ
เออ
อืมไม่ได้หมายถึงเค็มโดดเค็มอะไร
อืม เหลือแต่สมุนไพร จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็อิ่มแล้วเนาะจ้าถ้ากินหมู่มากกินบ่สุภาพพลอยกับแหน่ขอโทษขออภัยนำเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ